อ๋อลำระบำ
ระบำใต้น้
ระบำใต้น้ำแล้ว ขอลำระบำใต้น้ำได้ไหมคะ
ไม่ได้ต้องมีแม่ แม่น้ำอ่ะ
เอาแว่นน้ำอ๋อ
ำงั้นก็ละละลำข้างบนน้ำเนี่ย
ลำลำระบำบนน้ำก็ได้
อ่ะโชว์นะหนึ่งสองสามหันหน้าไปทางยายหันหน้าไปทางยายเดี๋ยวแม่จะร้องเพลงให้
ระบำบนน้ำก็ได้ค่ะ
เสียงนกจุงปุกปุกมันริกจุกลิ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 กจุกจุกลิกจุกลิกดีเด่นเสียงเป็นก็เป็นเจ้าของ เสียงนกจุงเสียงนกกรุงหัวจุกมันริก จุกลิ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 กจุกลิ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 กเด่น
โอ้โห
เสียงเป็นก็เป็นเจ้าของ
ท่าได้เลย ยืนยืนยืนบนนี้สิยืนบนบนเนี่ยแล้วก็เต้นนกกรุงแล้ว
เอาแล้วยงยืนตรงนี้สิลูกอ่ะโชว์โชว์
ยืนยืน ยืนตรงนี้แล้วก็เต้นนกกรุง
ไม่ยืนตรงนี้
อ๋อโอเค
ให้มันเล่นแรงหนัก
อ่าตรงนั้นก็ได้อ่าเด้งนี่
เสี ยงนกกรงหัวจุกมันริก จุกลิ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 กจุกลิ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 กเรน
อ๋อ
เสียงฉันจะเป็นเจ้าของ
เต้นดุกดิกดุกดิกเลยแล้วถ้าทรงอย่างแบดนี่ยังไง
จงอย่างเบสเจ๊จังบอยเธอก็เบสกับไปชายแบดบอยจงอย่างเบส
แบ๊ะ
บอยเบส บอย
ใครแบดบอย ไหนลองโชว์ลีลาว่ายน้ำหน่อยค่ะวีนาว่ายน้ำ ว่ายว่ายจากตรงนี้ไปตรงนู้นแล้ว
อ่ะมาแข่งกันหนึ่งสองสาม
ยังยังยัง
ยังเหรอ
หนูยังได้ไว้น้ำไม่เสร็จ
มาแข่งกัน
ไม่น้ำจ๋า
อ่ะให้
หมอหนู
ให้นำก่อนให้ออกให้ออกไปก่อน ให้ออกตัวไปก่อนเลยอ่ะป้าเดี๋ยว เดี๋ยวแม่ออกทีหลัง
อุ้ยเก่งนะเนี่ย อุ้ยเก่งไปแล้วของขวัญว่ายน้ำไปแล้วอุ้ยเก่งมากเลย อุ้ยว่ายน้ำได้แล้ว เก่งนะเนี่ยว่ายบ่อยๆว่ายบ่อยๆเดี๋ยวอีกหน่อยก็ไม่ต้องใส่ชูชีพละ อีกหน่อยก็ ว่ายได้แล้วโอ
ใช่เอามือไป้ตีไปเอามือไปเบาๆนะ
ใช่ใช่
อ่ะถูกต้องถูกต้องทำเสร็จแล้วไปทางนู้นดิไปทางนู้น ไปทางนั้น
ต้องเอาแขนไป แขนตีน้ำด้วยสิแขนว่ายน้ำด้วย เออนั่นแหละนั่นแหละ
ไปถูกต้องถูกต้อง โอเค เก่งมากลูกเก่งมาก โอ
ไหนลองกลับ้ตัวกลับตัว
เก่งเก่งเก่ง
ไหนกลับมากลับตัวยังไงกลับตัว turn around turn around ไปอีกรอบนึง ไปอีกรอบนึง เอา
กินแล้ว
ไหว โอ้โห
โอ
ชนะแล้
้สุดยอดเอาอีกรอบไหม
ว
ไม่
ไม่แล้วเหรอคะ <laughs> รอบเดียวเหนื่อยแล้วเหรอคะ
เหนื่อยแล้วคะ
ว่ายน้ำเยอะๆเดี๋ยวจะได้ตัวสูงๆจะได้ขายาวๆไงขายาว
ไม่น้ำ
ไม่ทำให้
ๆเอามาอีกรอบนึงจะได้ขายาว
ไป หนึ่งสองสามไป
อ่านักว่ายน้ำเตรียมตัวพร้อมหรือยัง พร้อมหรือยัง ตอนนี้จะว่ายอะไรนะตีลังกาเขาเรียกท่าอะไรที่ว่ายข้างหลังกรรเชียงใช่ไหม ว่ายท่ากรรเชียงกรรเชียง เอาไว้ท่ากรรเชียง ท่ากบก็ได้ท่ากบกบว่ายน้ำยังไงท่ากบ
ทำไงลูก
ท่ากบอ่ะเขาทำยังไงกบ ตอนนี้
อันนี้เป็นเต่ากัน
ตอน ตอนว่ายท่ากบแล้วท่ากบเอาไปอีกรอบนึงไปอีกรอบนึง
ตา